คนก่อนก็ได้นะครับ
ได้
ไอ้นั้นไม่คืนเขาก็ไม่คืน <laughs> อันนี้เขาแฟนคลับตัวจริง
สองคนนั้นเขา กำลังมันอยู่ ดูเนี่ยเริ่มยืนขี่แล้ว
ดีอะอยากให้มีกิจกรรมอะน้องอ่ะ
นี่ตอนมาบอกผมว่าแม่ไม่ให้ขี่นะเนสอะ
เอาเหรอ
ไม่ยอมขี่พอให้ลงไปลองหน่อยเดียวปุ๊บแย่งกันขี่เลย
ใช่
ก็ได้เบาขึ้น ครับ ครับมัน จะไม่ค่อย
บนนี้ดีกว่าครับ
คือจุดความ ใจรักมากเลย
ยืนด้านนี้ระวังเท้าร้อน
<laughs> กาต้องออกอะไปไกลเออ
คนที่นั่งอยู่คือ
เคยได้ยินชื่อแต่ว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อของพี่ไปลองได้เลยนะ
ครับ
เมื่อกี้บอกว่าถ้าเกิดลูกค้าสงสัยว่าไหนมันแรงกว่าเพราะไอ้ตัวใหม่ยามาฮ่ามันแรงกว่าอยู่แล้วก็เอาไปขับเขาดูเลยก็จะหายสงสัย